สวัสดีค่ะ ไม่ซุงค่ะ วันนี้ก็มาทำแกงเห็ดใส่ ชะอมหรือแกงชะอมใส่เห็ด ตั้งใจว่าจะแกงชะอมมากกว่าค่ะ แต่เห็ดมันเยอะไปหน่อย พริกสดแล้วก็หอมแดง แล้วใบโหระพา อะไรว่า ตะไคร้ อืม แล้วก็เห็ด ชะอมแค่นี้แหละค่ะมา
ฝนตก
แล้วก็มาซอยเห็ด ซอยบางๆ กินหมูกินไก่ทุกวันก็เบื่อเนาะ เราก็กินผักมั่ง หวานหวาน สดสดร้อนร้อน มาซอยตะไคร้หอมหอม ใส่แกงผัก อร่อยอร่อยหวานหวาน หวานหวาน ไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าอร่อยก็หวานหวาน กินหวานหวาน แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็มาตำหอมแดงพริกสด แล้วก็ไปใส่ในแกงเนาะ ตำปัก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  แล้วก็ตั้งน้ำเดือดเดือดแล้วเราก็มาใส่ที่ตำไว้ หอมแดงกับพริกสดตำเข้า แล้วก็เดือดแล้ว แล้วก็มา ใส่เห็ด เข้าไปค่ะ เห็ดเข้าไป หวานมาก แกงเห็ดหรือแกงชะอมก็ไม่รู้ว่าเห็ด จะเยอะกว่าชะอมอีก ตั้งใจว่าจะกินชะอมมากกว่า ตอนนี้เห็ดเยอะกว่าอีก แล้วก็มาฝาปิดไว้เลยค่ะ อืม เดือดแล้ว สุกแล้ว แล้วก็ใส่ลืมใส่ตะไคร้เมื่อกี้ เออ ใส่ตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปผัก ชะอม แล้วก็ใบโหระพาหอมหอมแล้ว รสดีเกลือนิดนึง พอดีว่าผักมันหวานอยู่แล้วเนาะ โอ้โห สีน่ากินมากเลยค่ะ หอมหอม หอมตะไคร้ หอมเครื่องเคียง หอมมากๆ อร่อย ชอบกิน อยู่บ้านนะ แม่ทำกินให้บ่อยมากเลยค่ะ พออยู่บ้านนอกกินแต่ผัก ชะอมหรืออะไรหรือเนาะ มีแต่ผักที่บ้าน อร่อยค่ะ ฝีมือแม่ แม่ทำยังไงเราก็ทำตาม คือบ้านๆ ไม่มีอะไร เสร็จ เรียบร้อย แล้วก็ตักใส่จานไปเลยค่ะ ไปกินข้าวกันเลย ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะพี่น้อง ช่องน้อยๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ